เอาละครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะกับรายการพาแกแกมาทีวีนะผมวันนี้เราจะมาเออคุยกับ Simsimi อี พี สองนะครับผม นะโอเคเราจะเริ่มทักทายจาก อี พี แรกเลยนะผมคือแบบ ขอ แบบทักทายแบบครั้งแรกเลยนะผมคือของคนไทยแล้วสวัสดีครับ เราจะพูดภาษาอังกฤษครับ Hello Hello เราจะพูดลองพูดภาษาอังกฤษเขาดู เอาที่ผมพอทำได้นะ What is your name? My name is Oh, okay. Okay. John พ่อมึงตาย <laughs> บุญโลดเหรอ ไอ้นี่แม่ง กากลูกแม่งก็ตุ๊ด รวยเอารวยเอารวย แม่งด่าลูกตุ๊ดอย่างงี้แม่งไม่ยอมว่ะ ด่าแม่ง เอาเลยเอาเลย เอาละครับเอาละครับ เขาเริ่มด่าผมก่อนนะครับผมดูก่อนใช่ไหม เอาเราด่าเริ่มเราเริ่มด่าก่อนว่ะเอ้ย เออเขาด่าเขาด่าเราก่อน เออเราด่าเขาก่อน โอ้โหคลิปนี้เตือนก่อนนะครับว่าสิบแปดบวกนะ สิบแปดบวกครับเนื่องจากคำหยาบค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าผมเนี่ยเออแบบ ถ่ายอย่างนี้แบบคุยแบบซาซิมกับ Simsimi ค่อนข้างคำหยาบนะ อ่าเราจะเล่นมุกกับเออ Simsimi ดูนะครับว่า เล่นมุกของ อี พี ที่แล้วครับ ถ้าพ่อกับแม่มึงจม น้ำมึงจะช่วยใคร อ่าถ้าพ่อแม่มึงจมน้ำมึงจะช่วยใคร ช่วยตัวเอง ไอสัตว์มึงชักว่าว เอาละครับตอนนี้เราเริ่มแบบด่ากันแล้วครับ ห้ามพูดคำหยาบนะพูดดี เอาแล้วกลับมารายการบัคเกอร์เมื่ออีกรอบนึงนะครับผมพอดีเมื่อกี้หิวข้าวไปหาอะไรกินมาตอนนี้ก็อยู่บนหน้าโต๊ะคอมนะผมก็ยังไม่ได้กินเลยให้ผมซื้อยำแหนมมากินนะมาต่อกันเลยครับผมเขาบอกว่าห้ามพูดคำหยาบนะพูดดีๆสิจ๊ะกูไม่พูดมีปัญหาปะล่ะ <laughs> กูกูไม่พูดมีปัญหาไหมล่ะไอสัตว์ปากกูกล้าทำไมอ่ะเฮ้ยเขารู้ได้ไงว่าเรากินข้าวอยู่มึงรู้ได้ไงกูกินข้าวอยู่ทำอะไรอยู่แดกข้าวขี้เสร็จพูดเรื่องขี้หาพ่อมึงเหรอขี้หาพ่อมึงเหรอไอสัตว์ครับครับพ่อเอาเกลียดมึงกว่ากูก็เกลียดมึงไอสัตว์สมุดอีมันเกี่ยวอะไรกับสมุดอีวะโอ้ตายตายเกี่ยวอะไรกับสมุดอีวะโอ้แม่งไปหมดละเกี่ยวเหี้ยอะไรกับสมูทอีก็เปยตอแหลโคตรเก่งเราไม่รู้โอ้พอเหอะวะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ดีกว่าแม่งปวดหัวไอซาซิมิแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมก็เออถ้าชอบนะให้กดไลค์นะผมถ้าอยากติดตามคลิปใหม่ให้กด subscribe กันด้วยนะผมก็อ่าแล้วอีกอย่างนะผมก็ตอนนี้ผมที่ผมแบบค่อนข้างที่จะแคสเกมช้านะเพราะว่าหนึ่งเลยครับผมคือผมเล่นเกม Audition ในโทรศัพท์อยู่นะผมก็สามารถหาชื่อกันได้ในชื่อว่า New นะผมก็นี่เขียนอย่างนี้เดี๋ยวเขียนให้ดูในซาซิมินะผมนี่เขียนอย่างนี้เออนี่ครับผมก็นี่นะครับชื่อผมอ่าเนี่ยผมอย่างนี้คือชื่อผมนะครับผมนะครับถ้าใครเจอนะก็สามารถทักได้นะผมคือผมจะเล่นตลอดนะครับผมคือแต่ละวันเนี่ยผมจะเล่นตลอดและเกมเนี่ยผมจะแค่ตอนคืนนะครับผมคือเพราะว่าติดเกมเต้นมากนะครับผมอ่าครับก็คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะผมถ้าอยากติดตามติดตามคลิปใหม่ๆให้กด subscribe กันด้วยนะผมนี่ก็ผมขอลาไปก่อนนะผมก็ตอนนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย